โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ วิชาภาษาอังกฤษสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูพัชริดาโลกาสา สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอาเช่นเดิมค่ะ วิชาภาษาอังกฤษสื่อสารนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนการนับ1ถึง10 ชั่วโมงนี้จะเป็นการนับ 11ถึง20 นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูอามีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเต้นเพลงแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ เชิญค่ะ
Hey! Hello, hello, how are you today? I am happy, happy, happy. Hello, hello, how are you today? I am sad, sad, sad. <laughs> Hello, hello, how are you today? I am hungry, I'm hungry today.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ คุณครูอาก็ว่าสนุกดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การนับ 11 ถึง 20 กันเลยค่ะ
Today's lesson is
Numbers.
Listen and repeat.
11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20.
Can you count to 20? Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. That was fun.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พอจะพูดได้บ้างไหมคะ เด็กๆต้องฝึกพูดนะคะ ฝึกทบทวนบ่อยๆ ออกเสียงตามคลิปวิดีโอนะคะ ฝึกออกเสียงนับ 1 ถึง 20 เป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ ทบทวนบ่อยๆนะลูก ค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอก เด็กๆต้องสวมแมสตลอดเวลาเลย แล้วก็อย่าลืมทาเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้าน เด็กๆรีบถอดเสื้อผ้า ไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสะอ้านนะคะ ก่อนทานข้าวเด็กๆก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ ทานข้าว ใช้ช้อนกลาง ทานอาหารที่สุกสะอาดนะคะลูก ค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย See you again next time.